สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวาหรือว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณและขอขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะอืม ที่ผ่านมาพี่น้องเนาะที่ผ่านมาในระยะ สามสี่มื้อที่ผ่านมานี่แหละพี่น้อง <laughs> ไวๆนี่แหละพี่น้องเนาะอืม แล้วกับเมื่อวานนี่ เออเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะ ไทบ้านท่ายมกับได้เข้าไปเบิ่งช่วงน้องคำหล้าเพิ่นไลฟ์สดพี่น้องเนาะเออเพิ่นก็อาจสิมีอาการน้อยใจพี่น้องนะ <laughs> อืม มันก็บ่เป็นมันบ่เป็นเรื่องแปลกหรอกพี่น้องเนาะที่น้องที่น้อยใจเออที่น้องที่น้อยใจ นะที่น้องออกมาบอกจังซั่นมันก็แม่นพี่น้องนะมันก็แม่นนะ เออมันก็แม่นคำน้องเขาเว้านะ แต่ว่า <laughs> ในมุมมองของไทบ้านท่ายมนะพี่น้องเนาะในมุมมองของไทบ้านท่ายมเด้อพี่น้องเด้ออืมก็ไปฟังน้องเขาเว้ามาแล้วล่ะ มันก็น่าเห็นใจน้องเขาอีหลีนั่นล่ะแล้วก็ มันก็แม่นความน้องเขาเว้า แต่ว่าในมุมมองของไทบ้านท่ายม ก็อยากสิตีแผ่ให้มันกว้างกว่านั้นพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าน้องเขาเป็นคนสาธารณะพี่น้องน้องเขาน้องคำหล้าเขาเป็นคนสาธารณะพี่น้อง อืม ถ้าที่เปรียบแล้วเนาะพี่น้องเนาะเปรียบแล้วนะคือน้องคำหล้าเขานี่ เป็นผู้ดูแลพี่น้องบอกดีๆเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ดูแลเจ้าของสวนเป็นเป็นผู้ดูแลสวนผลไม้เออ เป็นผู้ดูแลสวนผลไม้ชนิดหนึ่ง <laughs> อืม ซึ่งหลายๆคนพี่น้องหลายๆคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ ก็สามารถเข้ามาเก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์ได้พี่น้องอืม บางคนเข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วก็หนีไปอืม บางคนเข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วก็ ก็ยังอยู่อืม ซอยหดน้ำพรวนดิน มันก็ยังมีเออ มันมีมันมันมีคนอยู่ มานำกันนั่นแหละพี่น้องแต่มัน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 มามันมาหลากหลายสาขาอาชีพมันมาหลายหลากหลายสาขาอาชีพหลากหลายมุมมองอืม บางคนก็เข้ามาเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อืม บางคนก็เข้ามาเพื่อความฮักความเมตตาความสงสารเอ๊ะ มันมีพี่น้องมันมีมันมีนะ ก็อยากให้น้องคำหล้าอย่าไปใส่ใจจุดนั้นนะ อีหลีบ่อยากให้น้องคำหล้าไปใส่ใจจุดนั้นเพราะว่าเฮาเป็นคนสาธารณะนะอืม พอดีถึงแม้ว่าเพิ่นสิจากไปแม่นบ่ ครั้งหนึ่ง เพิ่นก็ยังได้มีโอกาสเข้ามาเอา เอาผลไม้ในสวนเฮาน่ะออกไปโปรโมทอืม เอาผลไม้ในสวนเฮาน่ะออกไปโปรโมทให้ชาวโลกเขาได้ฮู้นำเออ <laughs> อืมเฮาสิไปนั่งมัวน้อยใจอยู่หั่นบ่ได้เออ เฮาต้องเริ่มเฮาต้องเร่งสร้างอืม แม่นบ่ล่ะเออ เพราะว่าเอาบางคนเขามาเขามาเจ็บเจียวเจ็บเจียวพอมันหมดหมากหมดผลแล้วเขาก็หนีไปก็ปล่อยเขาไปเออเฮาเป็นเจ้าของสวนเฮาต้องเร่งสร้างเร่งสร้างผลงาน เออเร่งสร้างผลไม้เฮาเนี่ยใส่มันยังมีพ่อพ่อแม่แม่อีกหลายคนเพิ่นซอย ใส่น้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินนะเพื่อสิให้ต้นน่ะมัน ไม้ต้นนี้นะมันเกิดมาเกิดผลออกมาอีกเออ นะ บางเที่ยมันอาจจะงามกว่า ลูกมันอาจจะสวยงามกว่ารุ่นที่ผ่านมาก็เป็นได้แม่นบ่ล่ะไผสิบอก เพราะว่าตอนนี้น่ะตลาดมันแตกแล้ว <laughs> เออตลาดมันแตกแล้วตลาดแตกแล้วคนรู้จักแล้วอืม คนรู้จักแล้วนะว่าผลไม้น่ะ ผลไม้พวกนี้มันมาจากไสมาจากสวนหนองคำหล้า แม่นบ่คั่นอืม เฮาจะไปใส่ใจจุดนั้นนะเฮาจะไปใส่จุดจุดนั้น คันเฮาไปมั่วใส่ใจอยู่จุดนั้นน่ะเฮาสิบ่ เฮาสิบ่ไปไกลเลยเฮาสิบ่ คือเฮาสิบ่สามารถไปไกลได้ไกลเลยเฮาก็สิวนมาอยู่เนี่ยน่ะเออ เจ้ามาเก็บหมากไม้ในสวนเจ้าแล้วเจ้าเป็นหยังขายได้หมากไม้แล้วเจ้าเป็นหยังบ่ซื้อปุ๋ยไม่ข่อยแนบเจ้าเป็นหยังเจ้ามามาปุ๋ยมามาพ่นดินมามาหดน้ำซอยแน่แม่นบ่คั่น เฮาจะมาว่องวนอยู่แถวนี้ไปก้าวไปให้ไกลเออ เพราะว่าเฮาเป็นเจ้าของสวน แล้วสวนมันก็เป็นสวนสาธารณะเออ เวลามันออกมาออกผลคนที่ผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็สามารถเข้ามาเก็บเกี่ยวได้ อืม พ่อค้าแม่ค้านะเพิ่นเก็บได้แล้วเพิ่นก็หนีไป <laughs> คนที่เพิ่นมาได้ใจฮักนะ เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเอาไปพ่อหมากพ่อกินแล้วเพิ่นก็ยังซอยพ่นน้ำหดดินพ่นน้ำใส่ปุ๋ยแม่นบ่คั่นเออ อย่าไปคิดแนวนั้นนะน้องคำหล้าเด้อ ก้าวข้ามให้มันได้น้องคำหล้านะ <laughs> อืมอย่าไปลืมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมยังมีพ่อพ่อแม่อีกหลายคนในพลังบวกของเฮาเนาะ อืม คนเก่าไปคนใหม่ก็มาเออเพราะว่าเป็นหยังคือมาแม่นบ่ ก็เพราะว่า ผลไม้ที่ออกจากสวนน้องคำหล้าเนี่ยเอาไปนำเสนอตลาดแล้ว ตลาดเขาได้รู้แล้วเออว่าแบรนด์แบรนด์นี่มาจากสวนน้องคำหล้าแม่นบ่คั่นน่ะเอ๊ะ คนที่เพิ่นอยากไปไกลเพิ่นไปเออ คนใหม่เพิ่นก็ยังมาอยู่ คือมันหมุนเวียนน่ะมันหมุนเวียนมันไปไปมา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 ไปไปมันยังดี <laughs> ดีก็มันนิ่ง ดีก็มันนิ่งไปแล้วก็นิ่งเลยมาแล้วก็นิ่งเลยแบบนี้ มัน มันแบบไหนล่ะพี่น้อง ถ้าไปก็นิ่งมาก็นิ่งนี่ คือมันบ่คือมันบ่ไปหน้านี่มาหลังนี่พี่น้องนะแต่ถ้าไปไปไปมามามาไปไปเนี่ยมันที่ ก็คือมันที่ มันที่หมุนเวียนแล้วมันมันก็สิเว้าดีๆคือคือสินค้าไปโลกส่งตลาด ตลาดก็ต้องการอยู่บ่เซาจังซี่น่ะเออ นั่นล่ะพี่น้องเนาะเออ <laughs> อันนี้บ่เลี้ยงบักผลไม้เด้อพี่น้องเด้อผลไม้จากสวนน้องคำหล้าเขา <laughs> อืม ส่วนไทบ้านท่ายมก็จะบ่ไปไสมาไสดอกเออ ให้มันมาโลดพวกแมลงน่ะ <laughs> เออนะไทบ้านท่ายมนี่เป็นฝ่ายฉีดยาฆ่าไล่แมลงเอง <laughs> อืมไม่มันมาแมลงนะเออแล้วก็มีอีกมีพ่อพ่อแม่แม่อีกหลายคน เออมันแบ่งหน้าที่กันทำ นะในแปลงนั่นน่ะ เออ คือยังไทบ้านท่ายมนี่มีหน้าที่ฉีดยาไล่แมลงละแม่นบ่อืม พ่อพ่อแม่แม่บางคนเพิ่นเพิ่นสู้สารเคมีบ่ได้ <laughs> เพิ่นก็จะไปซอยหดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยแม่นบ่ล่ะเอ๊ะ เดี๋ยวมันก็เกิดมาเกิดผลขึ้นมาอีกคือเก่าเอ๊ะ นั่นล่ะเพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปน้อยใจนะ อย่าไปน้อยใจอืมเพราะว่าจังไดจังไดน่ะ ต้นไม้ในสวนของเฮามันก็เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วนะอืม มันเจริญเติบโตขึ้นมาแล้ว แค่เฮามาบำรุง ใส่ปุ๋ยรดน้ำฉีดยาไล่แมลงเอ๊ะ หมากผลมันก็สิได้รับแล้ว <laughs> เออส่วนผู้บนบ่เพิ่นมาฉาบฉวยก็ปล่อยเพิ่นไปปล่อยเพิ่นไปเอ๊ะ มันก็มีอีหลีนั่นละมันก็มีมีมีนะมันก็มีนะ เพราะว่าแต่ละคนมันก็มาต่างถิ่นต่างหม่องนะ อย่าไปน้อยใจอย่าไปน้อยใจน้องเขาละอย่าไปน้อยใจนะ <laughs> อย่าไปน้อยใจอืม อย่าไปน้อยใจนะ เขามีเขามีแนวเฮ็ดเฮ็ดไปเขามีแนวเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วอย่าให้มันนิ่งนะที่สำคัญอย่าให้มันนิ่งอืม อย่าให้มันนิ่งเพราะว่าเป็นหยังจังบ่ให้มันนิ่งเพราะว่าเขาเป็นจุดศูนย์กลางเด้ เอ๊ะ คือน้องคำหล้าเป็นจุดศูนย์กลางเด้ ถ้าน้องคำหล้านิ่งมื้อใดนะ นิ่งปุ๊บนี่ ความเคลื่อนไหวมันจะบ่เกิดเลยเด้เออความเคลื่อนไหวมันจะบ่เกิดเลย นะ ในกลุ่มพลังบวกนะพี่น้อง นะ น้องอย่านิ่งนะน้องอย่านิ่ง อืม สิออกมาร้องรำทำเพลงนี่หยังก็ได้นะ เออหรือว่าสิออกมาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่หยังก็ว่าไปตามเรื่องของเฮานั่นละแนวไหนเฮาถนัดเฮ็ดแนวนั้น อืม นะ อย่านิ่ง ขออย่างเดียวอย่านิ่งนะ ถ้านิ่งเมื่อใดก็คือ เอาทุกสิ่งทุกอย่างแหละพี่น้องนะเออถ้ามันนิ่งครับมันก็มันก็จบอ่ะ แม่นบ่คั่น เออ ในช่องยูทูบเบอร์หลายๆน่ะเพิ่นสิเข้ามาเขาสิเพิ่นสิมาเอาข้อมูลจากไสเป็นน้ำตีแพร่ล่ะพี่น้องถ้ามันนิ่ง ให้ถามนะมันบ่มีแม่นบ่ล่ะเออเพราะฉะนั้นเฮาเป็นจุดศูนย์กลาง เฮาเป็นจุดศูนย์กลางเฮาอย่านิ่ง นะเฮาอย่านิ่ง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 เนาะอืม <laughs> อย่านิ่งอย่านิ่งน้องคำหล้านะ ไผสิว่าจังไดบ่ต้องไปใส่ใจ นะ อืมเขาสิว่าจังไดโอ้ยคนเฮานั่นนะ <laughs> มันมีร้อยแปดนะ อืม ผู้เพิ่นบ่มักเฮา แม่นเฮาเฮ็ดดีปานใดเพิ่นก็ว่าเฮาเฮ็ดบ่ดี อีหลีอย่าไปใส่ใจจุดนั้นนะ เฮาเฮ็ด ให้คนที่เฮาคนที่เพิ่นฮักเฮาน่ะให้เฮ็ดเฮ็ดให้คนกลุ่มนั้นเขาเบิ่ง เอ้เฮ็ดให้คนกลุ่มนั้นเขาเบิ่ง นะเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดให้คนกลุ่มอีกอีกกลุ่มหนึ่งเบิ่งแม่นบ่คั่น เออถ้าเฮาคิดว่าโอ้ยก็เฮ็ดไปแล้วกลุ่มนั้นสิบ่ว่าติกลุ่มนั้นสิบ่เว้าบ่ โอ้ย มันบั่นทอนจิตใจเฮา บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวคนกลุ่มนั้น <laughs> บ่เกี่ยวกับคนกลุ่มนั้น คุณสิเห็นด้วยหรือบ่เห็นด้วยคุณสิชอบหรือบ่ชอบบ่เกี่ยวอืมเฮ็ดให้กลุ่มที่เพิ่นฮักเฮาเนี่ยเบิ่งน่ะเฮ็ดออกมาเลยซื้อออกมาเลยเนอะ เออซื้อออกมาเฮ็ดออกมานะ เออ <laughs> เพราะว่าแบรนด์ของเฮามันติดตลาดอยู่แล้วเออ ผลไม้จากสวนน้องคำหล้าน่ะมันเข้าสู่ตลาดแล้วแล้วมันก็ติด เออมันติดแล้วมันติดตลาดแล้วอืม ลูกค้าเขาก็ถามหาอยู่แล้วเออ เออ ลูกค้าเขาก็ถามหาเขาต้องการอยู่แล้วนะแค่ว่าเจ้าของสวนเนี่ยอย่านิ่ง <laughs> อืมเอา เว้ย <laughs> บอกไปบอกมากก็เริ่มแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่ โอ้วันที่สิบหกเด้อพี่น้องผู้ใดได้ตัวดีได้อพี่น้อง <laughs> มีผู้ใดตัวดีบ่พี่น้องเนาะบอกนำแน่โอ้ย ให้ดูด้วยนะโมจะเขียนให้เพียงหน่อยนี่ฮะ <laughs> เนาะ โอ้ยเนาะ เอาเอา ก็ขอให้โชคหมานเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคหมานโชคหมานทุกคนพี่น้องเนาะเอาบอกมามันก็พอสมควรนั่นแหละพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีกินแซ่บอยู่ดีกินแซ่บ ให้มีเงินไหลกองคอยท่องไหลมาพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน สำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับพ้อกันไหมพี่น้องพ้อกันไหม